วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็คือวันเกิดของผมเอง เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับสำหรับวันนี้เปิดบ้าน เซเว่นวัน อี พี พิเศษครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับ Sevenone Online นะครับ อี พี นี้เป็นตอนพิเศษครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็คือวันเกิดของผมเอง แล้วก็ตอนนี้ อยู่ในหมู่บ้านใหม่นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปิดบ้านครับ เป็นบ้านของผมเองนะครับ ที่ซื้อเป็นชื่อของผมเองเลย เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมีรายได้นะครับ ที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันสำหรับวันนี้เปิดบ้าน เซเว่นวัน อี พี พิเศษครับ มา นี่กุญแจนะครับ โอเค นี่ครับเปิดบ้านเลย อ่ะเปิดให้สุด ซูมไปไกลๆนะครับ นะครับมา พาเข้าบ้านนี่คือยัง เดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ต่อเติมอะไร เดี๋ยวคิดว่า พอซื้อแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต่อเติมปูพื้นแล้วก็ ติดแอร์อะไรต่างๆนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลย ประตูหน้าบ้าน นี่คือกุญแจนะครับ โอเค มาพาเข้ามาชมครับ นี่ครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ ราคาก็ สี่ล้านสอง นะครับ ไม่ใช่เงินสดนะ กู้ <laughs> นะครับ ก็ข้างล่างนะครับ ทั้งหมดนี้ในบ้านนี้ จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ เป็น สอง ชั้น อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยจะมีห้องนี้ ห้องนี้ เป็นห้องข้างล่าง สำหรับห้องนี้เนี่ยผมก็ ตั้งใจไว้ว่าจะเอาไว้เป็นห้อง ไลฟ์สดขายของนะครับเดี๋ยวจะต้องจัดห้องใหม่ นี่ ก็จะมองเห็นข้างหน้าด้วยนะครับนี่คือห้อง เนาะ อ่ะแล้วก็ ต่อมาครับก็จะเป็น ห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับเปิดให้ชม นี่ ห้องน้ำเข้ามาได้ นะครับ นี่คือห้องน้ำชั้นล่างนะครับ นี่คือ อี พี พิเศษเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่อยู่นี่ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นซิงค์นะครับเป็นซิงค์ เอาไว้ล้างมือ นะครับเปิดออกมาตรงนี้เป็นประตูข้างหลัง ตรงนี้เขาเอาไว้ให้ทำห้องครัวเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า ผมก็ หนุ่มโสดครับยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้อยู่กับใครอะไรก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ทำครัวนะครับอาจจะ เอาแค่ไมโครเวฟมาลงแล้วก็ปูพื้น ทำหลังคาก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปตามงบนะครับ โอเคอ่าตอนนี้ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมข้างบน ข้างบนเนี่ย สวยนำเสนอ อันนี้คือแบบเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ก็จะเป็นเป็นลายไม้นะครับขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่นะครับโอ้โห ก็จะ ลำบากนิดนึงเพราะว่า ชอบเจ็บเข่านะครับ <laughs> เวลา สองชั้นเนี่ยก็จะ ลำบากตอนขึ้นบันไดนี่พอขึ้นมานะครับขึ้นมาชั้นสองก็จะเป็น ห้องตรงนี้เป็นแบบ เหมือนเป็นโซนรับแขกจากบ้านตัวอย่างที่ผมดูไว้ตรงนี้ก็สามารถตั้งโซฟาได้นะครับเป็นนั่งเล่นนั่งคุยได้ หรือว่า เพื่อนๆมาคนเยอะนอนตรงนี้ก็ยังได้เลย ครับแล้วก็ข้างบนจะมีสามห้อง สามห้องห้องใหญ่ที่สุดคือห้องนี้นี่พามาชม ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่สุด ก็คิดว่าน่าจะ เป็นห้องนอนนะครับตรงนี้ใหญ่สุด ในห้องนี้จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วย นี่ ห้องน้ำนะครับ อ่ะเข้าไปเดินเข้าไปดู ห้องน้ำก็จะมี ตรงที่อาบน้ำนะครับ แล้วก็มีโซนข้างหน้าแยกกัน อ่าโอเค นะครับแล้วก็ไปต่อ ห้องหลักแล้ว ออกมาครับ จะมีสองห้องนะครับ ห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สองจะเป็นสองห้องก็ สองห้องนอนข้างบนนะครับจะเล็กกว่า แล้วก็ ห้องน้ำมีห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับเปิดไฟให้ นี่สวยงามเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟทั้งหมดเลยนะครับเอาไว้ ตัดไฟจุดต่างๆนะครับ อืม ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหน้าบ้านกัน หลังจากที่พาท่านผู้ชมรับชมบ้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในหมู่บ้านนอกจากตัวบ้านแล้วยังมีคลับเฮาส์คือมี สระว่ายน้ำมีฟิตเนสด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับแต่พาไปชมก่อนวันนี้เดี๋ยวไปขออนุญาตทางโครงการนะครับไปชมกันว่าคลับเฮาส์จะสวยขนาดไหนตามไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าคลับเฮาส์แล้วจะอยู่ช่วงข้างหน้าหมู่บ้านนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับแต่ผมพามาชมก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับนี่คือเป็นคลับเฮาส์นะครับแล้วก็ ปาเข้ามาชมกันนะครับ ก็จะมีนี่ ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอเคครับ จะมีเป็นฟิตเนสนี่คือห้องฟิตเนสนะครับ จะมีเครื่องวิ่งเครื่องปั่นจักรยานนี่คือห้องฟิตเนสเห็นไหมครับ แล้วก็มีเป็นสระว่ายน้ำ นี่เลย สระว่ายน้ำก็ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ซึ่งเอาไว้ว่ายน้ำได้ได้กำลังเลยแหละครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดของผมก็ พอซื้อบ้านเสร็จเขาก็จะให้สมาชิกนะครับเป็นโปรโมชั่น นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงปล่อยๆแล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นสมบัติชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ผม เอาเงินจากการทำงานทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เก็บนะครับแต่ว่าไม่ใช่เงินสดนะผมก็พยายามเดินบัญชีในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ กู้ผ่านก็ซื้อมาเป็นของตัวเองเป็นของขวัญ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะต้องทำงานแล้วก็เก็บเงินให้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะผ่อนให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามีเงินเก็บก็จะพยายามโปะไปเรื่อยๆให้นะครับผ่อนหมดเร็วที่สุดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่ บ้านเริ่มตกแต่งแล้วเพิ่มเติมตรงไหนนะครับก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้สำหรับผมเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ อี พี พิเศษนะครับลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ